สำหรับ C12,000 อย่างนี้นะครับ
ครับ
Output ก็มีทั้ง Solid และ Tube Input ก็มีทั้ง Balance และมีภาค Phono ให้เล่นด้วย ครอบคลุมในการใช้งาน
อืม
และที่สำคัญคุณสามารถที่จะไปต่อเล่นเป็นแบบ Bi-amp
อืม
โมโนแบบ Bi-amp ได้
McIntosh นะครับเป็นเครื่องเสียงที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากนะครับและทุกวันนี้นะครับ McIntosh นอกจากคงความคลาสสิกแล้วเทคโนโลยีที่ McIntosh นะครับคิดค้นแล้วก็นำมาออกแบบเครื่องเสียงรุ่นใหม่ๆนั้นถือว่าเหนือชั้นเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับ Preamp นะครับรุ่นเรือธงของ McIntosh ก็คือรุ่น C12,000 นะครับผมอยู่ที่โชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขารัชดานะครับกับคุณณัฐพงษ์ คึมยราชนะครับผู้จัดการโชว์รูมซึ่งเป็นคนที่รู้เรื่องดี ของ McIntosh คนหนึ่งทีเดียวครับผมสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณกฤษณะครับ McIntosh เป็น brand image ของโลก ไม่ได้หยุดยั้งในเรื่องของพัฒนา
ครับ
preamp เพื่อที่จะ ให้เข้าถึงอารมณ์ของนักฟังเพลง
อืม
ได้หลากหลายมากขึ้น ในอดีตเนี่ยเขาผลิต preamp รุ่นเรือธงคือ C100 แล้วก็มา C200 แล้วก็มา C1000 แล้วก็มา C1100 ได้รับความนิยมแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ปัจจุบันนะครับ McIntosh ได้ผลิต preamp ที่จะเสริมประสบการณ์ในการเล่นได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ก็คือ preamp รุ่น C12,000 ซึ่งเล่นแบบ mono แบบ bi-amp ตั้งแต่ต้นทางไปได้เลยนะครับ
นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการสร้างสรรค์ Preamp เลยใช่ไหม
เป็นเจ้าแรกนะครับที่คิดค้นเรื่องของการเล่นแบบนี้
ก็คือมีภาคที่เป็นหลอดแล้วก็
ใช่
solid state อยู่ด้วยกันครับ
ใช่ครับแล้วแยกอิสระสามารถที่จะต่อ output ทั้งหลอดแล้วก็ solid เข้าไปที่
ครับ
power amp ได้เลย
แล้วที่เห็นเป็นสองชั้นเนี่ยมันคืออะไรครับ
คือเดิมอย่างนี้นะครับตั้งแต่ตัวเรือธงตั้งแต่
ครับ
C100 C200 แล้วก็ C1000 C1100 นี่นะครับเขาจะทำตัว
ครับ ครับ
power supply แยกซึ่งข้อดีของแยก
ครับ
power supply นี่คือการลดสัญญาณการกวน
ครับ
แล้วก็เสริมด้วยเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่เป็นในส่วนของดิจิตอลด้วยนะครับ
ครับ ก็คือภาคดิจิตอลเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนี่เลยเอาเป็นการ control ควบคุมต่างๆในส่วนของเป็น digital control จะอยู่ตรงนี้คือจะไม่ไปปะปนกับภาคที่เป็นขยาย preamp เลย
แล้วที่สำคัญคือเป็น pre pure analog ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยเขาจะมีหมวดดิจิตอลเข้ามาเสริม ส่วน C12,000 จะเป็น pre ที่เป็น pure tube
คือจะไม่มี DAC ไม่มีอะไรเข้ามา
ความโดดเด่นของ pre รุ่น C12,000 นี่นะครับเขาสามารถที่จะ
ครับ
เลือกเล่น output
อือฮึ
ได้ทั้ง Solid และ Tube ในส่วนของการต่อก็คือต่อออกเป็น balance หรือจะต่อเป็นแบบ RCA ก็ได้ สามารถที่จะเลือกเล่นได้ทั้ง สองระบบ หรือ ถ้าอยากเล่นเป็น mono แบบ bi-amp
ครับ
ก็สามารถที่จะต่อเข้า เล่นพร้อมกันได้เลย
สมมุติเรามี Power Amp ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
เราอยากได้ ภาคขยายแบบ pre หลอด
ครับผม
ใช่ไหมครับเราก็เลือกหลอดก็ได้
มันก็จะมีช่องต่อให้ต่อเป็นช่องหลอดออกไป
ครับผมแล้วก็วันไหนเนี่ยเราอยากเปลี่ยนอารมณ์มาฟังเพลงที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากแบบกระชับกระชับ
ครับ ครับ
อยากได้ภาค pre ที่เป็น solid state เราก็ต่อที่เป็น output solid state
ใช่ครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้า
ครับ
เรามี power amp
อืม
ที่เป็น mono แบบ bi-amp เลยนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น MC 901 ของ McIntosh เราก็สามารถที่จะต่อ Direct ไม่ต้องผ่าน crossover ของ MC 901คือต่อพร้อมกันเลย
ครับ
เพราะว่า 901 เขาต้องมีทั้งภาคหลอดและก็ solid ก็สามารถที่จะต่อออกไปเล่นได้เลย คือผมสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับทุกอารมณ์เพลงที่คุณต้องการ
ครับ อ่า
ณตรงนั้นณเวลานั้น
ครับ อืม
คุณสามารถที่จะ เลือกฟังได้เลย
บางทีเราจะเล่นแบบเพลงแบบที่มันมีจังหวะคึกคัก
ใช่ครับ
ร็อกอะไรหน่อยใช่ไหมครับคือถ้าเราเล่นมี
ใช่ครับ
pre หลอดอย่างเดียวมันก็ให้บางทีมันก็จะ ขาดขาดไปนุ่มๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตัว
ถูกครับ ถูกครับ
42,000เนี่ยตอบสนองได้ครบหมด
ได้ครบหมด
คือไม่ว่าเราจะฟังเพลงอะไรนะ
ใช่ครับ
ได้ทั้งหมดนะฮะ
และนี่คือวิวัฒนาการของ McIntosh ที่ไม่ได้หยุดยั้งในเรื่องของการผลิต
ครับ
ในเรื่องของการที่จะสื่อถึงอารมณ์เพลงของนักฟัง High End
ครับผม และที่สำคัญคือใช้งานง่ายใช่ไหมครับ
ใช้งานง่ายครับใช้รีโมทคอนโทรล
ครับ
แล้วก็กดเลือกในกรณีถ้าจะเลือก Output เป็นหลอดหรือเป็น
ครับ
Solid ที่เราต่อไว้ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราจะต่อเป็น RCA ออกไป
ครับ
เราก็สามารถที่จะ กดเลือกที่รีโมทได้เขาเรียกว่าความโดดเด่นของ pre McIntosh ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด
ก็คือพูดง่ายว่าเทคโนโลยีนี่แบบล้ำหน้ามาก
ล้ำหน้ามากครับ
แต่การใช้งานนี่แบบ user friendly เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เป็น New Flagship ซึ่งจริงๆ
ครับ
แล้วผมอยากให้นักเล่นหรือว่าสาวกของ McIntosh เนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเล่น
ครับ อืม อืมอืมสไตล์เสียงก็ยังแบบ McIntosh
ยังคงความเป็น McIntosh ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
อืม ครับ
ที่สำคัญก็คือยังจะมีแอมป์อีกตัวหนึ่งซึ่งจะออกมาสามารถที่จะไปเล่นคู่กันได้นะครับ MC 3005 Mark II
ครับ อืม
ซึ่งเป็นตำนานของ Woodstock
แล้วมีภาค phono ไหมครับตัวนี้
มีครับมีภาค
ครับ
phono ทั้ง MM และ MC
อืม
สามารถที่จะตั้งค่าในการเล่นได้นะครับ ตั้งเป็นพารามิเตอร์ต่างกันก็ได้อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ข้อดี
อืม
ของ Pre McIntosh
ครับ
นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเล่น phono ได้
เห็นมีช่องเสียบ headphone ด้วย
ใช่ครับ มีช่องเสียบ headphone ด้วยตรงนี้ครับผม
ภาคขยาย headphone ของ McIntosh นี่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ
ขึ้นชื่อเหมือนกัน เพราะจริงๆก็คือเขาก็มีทำแยกเหมือนกัน
ใช่ฮะ ครับครับอืม
นะครับซึ่งเป็นของที่เป็น headphone ที่ดีมากนะครับสำหรับตัวนั้นนะฮะ
ครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของดีไซน์นะวัสดุที่ใช้ก็คืองานพรีเมียมหลอดก็สวยนะครับไฟเนี่ยเราปิดเปิดได้แล้วแต่ความชอบเลย
สำหรับ 42,000 อย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมสรุปอย่างนี้ว่า Output
อืม
ก็มีทั้ง Solid และ Tube
ถูกครับ
นะครับ Input ก็มีทั้ง Balance และมีภาค Phono ให้เล่นด้วย
อืมครับอืม
นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าครอบคลุมในการใช้งาน
อืม
และที่สำคัญคุณสามารถที่จะไปต่อเล่นเป็นแบบ Bi-amp
อืม
mono แบบ Bi-amp ได้ ถ้าลูกค้าสนใจ
ครับ
ที่อยากจะเข้ามาทดลองฟังนะครับโดยเฉพาะแฟนๆ
อืม ครับ
McIntosh ที่เล่น
ฮะ
pre รุ่นเก่าอยู่แล้วอยากจะอัปเกรดนะครับก็
ครับ อืม
ติดต่อมาได้ที่สำนักงานใหญ่ที่นี่
ครับ
นะครับหรือที่โชว์รูม CDC
อืม
แล้วก็ที่ Fortune ร้านบูมิเตอร์นะครับ3สาขาสามารถโทรเข้ามานัดหมาย
ครับผม ครับผมนะ
ในการที่จะ มาทดลองฟังได้
อืม
นะครับแล้วเราก็ยังมีแอม ที่เป็น mono แบบ bi-amp 901 ให้ทดลองฟังได้ด้วย
ครับ ครับผม
นะครับที่เป็นสามารถที่จะเป็น level matching กันได้มันเป็นมิติใหม่แล้วก็ผมว่ามีเจ้าเดียว
ต่อไปอีก เออ ครับ
ที่คิดค้นเรื่องการเล่น ที่ทั้ง solid แล้วก็หลอดได้
อืมอืม
นะครับผมว่าเจ้าอื่นยังไม่มี
จบเลยอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปควานหาว่าเอ๊ะจะต้อง หลอดหรือว่า solid state แล้วอะไรเงี้ยซื้อทีเดียวจบ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าความเป็น high-end รวมอยู่ที่ตรงนี้แล้ว
ใช่ แต่สุดท้ายนี้คิดว่า ความเขาเรียกอะไรอะไรอะครับที่ทำให้ McIntosh เนี่ยก้าวมาถึงทุกวันนี้
อย่างที่บอกครับผมว่าเขาเข้าใจ
ครับ ครับ
นักเล่น high-end
อืม
เข้าใจของอารมณ์เพลง
ครับ
ที่จะสื่อถึงนักเล่นนักฟังได้
ครับฮะ
ครับเขาก็เลยไม่ได้หยุดยั้งในเรื่องของการผลิต
อืมอืม
แล้วนี่คือ brand image ของโรส
ใช่ครับ
McIntosh รุ่น 42,000
ถ้าคุณเป็นแฟนของ McIntosh หรือไม่ใช่แฟนของ
ครับ
McIntosh นะครับ
ครับ
อยากจะก้าวเข้ามานะครับเพื่อที่จะสัมผัสความเป็นที่สุดนะครับ แบรนด์เครื่องเสียงยี่ห้อหนึ่งในโลกก็คือตัว
ใช่ครับ
C12,000 นะครับ
42,000 นะครับ
น่าจะเป็น เป้าหมาย
คือเป็นเป้าหมายที่ตัดสินใจได้เลย
ครับใช่ใช่
ว่าเล่นต้องเล่นรุ่นนี้
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
ก็ถ้ามีรายละเอียดอะไรอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยกับทางคุณณัฐพงศ์ได้นะครับยินดีที่จะให้คำตอบหรือว่าจะมาทดลองฟังก็ได้นะครับที่โชว์รูมของ
ก็ โทร ครับผม
KS นะครับก็คือมี3สาขาก็คือมีที่รัชดาใช่ไหมฮะ
KS นะครับ ครับ
CDC แล้วก็ตรงที่
แล้วก็ Fortune
Fortune ขอบคุณคุณณัฐพงศ์มากครับที่มา เขาเรียกว่ามีอะไรใหม่ๆก็บอกเล่ากันนะครับผม
ใหม่ๆยินดีที่จะนำเสนอตัว นักฟังอยู่แล้วนะครับ
ครับผมฮะขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ